ฮัลโหล test โหล test ฮัลโหล test โหล test จะลงเล่นน้ำแล้วนะครับไอตัวแสบผม น้ำใสๆสวยๆ เดี๋ยวพาคนสวยลงเล่นน้ำ นั่งเลย น้ำเย็นปะ นั่งห้อยขาตรงนั้นได้ปะ นั่งห้อยขาตรงนั้นน่ะ นั่งลงก่อนลูกอย่าเดินอย่าเดินไปอย่างนั้นนั่งลง โอเคค่อยๆขยับไปโน่นนั่งห้อยขาตรงน้ำโน่นไงลูก เออโน่นน่ะ เย็นดีป่ะ เย็นมาก ขยับมาอีกดิ ขยับ หรือขยับไปโน่นก็ได้ขยับไปแบบนั่งนั่งขวางน้ำอ่ะ โอเค อ่ะขยับมา ขยับมาใกล้พอแล้ว เย็นดีปะ
เย็นมาก
เนี่ยเราอยู่ข้างบนนี่เราเราสามารถเยี่ยวลงไปได้เลย <laughs> เราสามารถเยี่ยวลงไปได้เราอยู่ข้างบนแล้ว อันนี้จะเป็นต้นน้ำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะต้นน้ำคืออ่าน้ำตกยุงทอง มันจะอยู่ด้านบนของน้ำตกยุงทอง จะอยู่ด้านบนของน้ำตกยุงทอง เย็นดี
ไม่มีคนเลย
มันวันปกติลูกเขา เอ่อถ้าเสาร์อาทิตย์อะคนน่าจะเยอะ เขาจะมาเล่นน้ำกัน วันนี้มันวันศุกร์ไงลูก เดี๋ยวรองเท้าจะไหลไปตามน้ำนะลูก พ่อว่าถอดรองเท้าดีกว่าไหมของหนูอ่ะ ไหลตามน้ำมันลงไปเอาไม่ได้เลยลูก ตรงนี้มันไม่มีเศษแก้วหรอก ระวังรองเท้าหลุดนะลูก อันนี้พ่อพ่อสอนให้ โอเค <laughs> สนุกป่ะ เย็นค่ะ นี่ <laughs> โอ้น้ำน้ำ น้ำเย็นสบายมากเลยครับผม น้ำเย็นสบาย เดี๋ยวลงมาเลยนะ นั่งนี้เลยนั่งเลยนั่งลงอย่าเยอะหนูหนูถ้าหนูยืนอ่ะน้ำมันน้ำมันจะพัดหนูแรง หนูต้องแบบนั่งลงค่อยๆขยับไป เอาตูดขยับขยับไปก็ได้
มันเย็นมาก
มันเย็นมากอ่ะ <laughs> ลูกสาวพ่อจ๋า นี่ทีนี้ก็เยี่ยวไปได้ลูก ข้ามไปโน่นไหม เดี๋ยวพ่อเอากล้องก่อน หนูต้องเดินอ้อมขึ้นไปโน่นหนู เดินอ้อมขึ้นไปโน่น
เดินออก
จ้ะเดินไปนี่ ระวังลื่น ก่อนไปใส่รองเท้า ปีนขึ้นนี่เลยลูกเดินอ้อมขึ้นไปโน่น พาลูกสาวเล่นน้ำนะครับผม พาลูกสาวตัวน้อยเล่นน้ำก่อน เล่นคนเดียวเขาจะกลัว ลงตรงนี้ จ้ะ
ผู้ใหญ่ต้องไปก่อนครับ
มานี่ลงก่อน
เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาก็จะ
อ๋อ หมาไม่กัดผู้ใหญ่สิลูก เดี๋ยวพ่อ พ่อดูระดับน้ำก่อน ไม่ลึกลูก เดินมาเดินมา เดินมาเดินมานะตัวน้อยนะ ระวังลื่นนะตัวน้อยนะ เอามานั่งเล่นตรงนี้ นั่งเล่นตรงนั้นแหละ จ้ะนั่งเล่นตรงนั้นนะถอดรองเท้าถอดรองเท้า เดี๋ยวน้ำค่อนข้างที่จะแรง เล่นได้เปล่า
ถ้าเราลงไป เราว่ามันมีหลุมตรงนี้มันลึก
ตรงนี้ตรงนี้เหยียบตรงนี้ โอเค <laughs> นะจับมือพ่อ เออเออนั่งตรงนั้นแหละนั่งนั้นแหละนั่งตรงนั้นแหละ เป็นไง
เย็นค่ะ
เย็นค่ะ
อันนี้เราอยู่จังหวัดอะไร
อุดรจ้ะ อันนี้เป็นน้ำตกตาดน้อยจังหวัดอุดร
เมื่อเช้าเราไปไหนมานะ
เมื่อเช้าไปน้ำตกพานทองจังหวัดหนองคาย
ไปจับเราไปที่อุดร
นะจ้ะ จอดรถไปที่อุดร แล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกหนองคาย
น้ำมันจะดึงกางเกงนะ
ลงไปได้ปะ ชอบปะ โอ้สนุกปะ เออไอตัวแสบน้อยของพ่อ พาลูกสาวเล่นน้ำนะครับผม เล่นน้ำลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่อง พ่อเริ่มปวดเยี่ยวแล้วลูก เยี่ยวลงไปมันก็จะไหลลงไปหาน้อง ถ้าพอเยี่ยวลงไปเดี๋ยวก็จะหาน้องต้นอ้อนะ นี่น้ำเยี่ยว นี่เยี่ยว เอออย่าอย่าเดี๋ยวโดนไม้เดี๋ยวโดนไม้
พ่อเลือดเย็นมาก
พอเราเยี่ยวเราก็วิทน้ำวิทน้ำ โอเคปะ
ไม่โอเค
โอเคนะ นั่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขยับกล้องก่อน คนสวยของพ่อเล่นน้ำสบายใจเฉิบเลย นี่นะครับผมน้ำตก น้ำตกตาดน้อยนะครับผมก็มีที่ให้นั่งเล่นน้ำ นะครับผมตามทานน้ำต่างๆนะครับผม แต่เราไม่ควรเข้าไปใกล้นะครับตรงนั้นจะเป็นหน้าผาสูงนะครับผม หน้าผาสูงเราก็เล่นอยู่ด้านบนนี้นะครับผม นี่ ก็ พาน้องต้นอ้อเล่นน้ำ นะครับ ไม่รู้กี่โมงกี่ยามแล้วลูก ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพ่อดูนาฬิกาก่อนนะ